คำเตือน คลิปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป วิดีโอนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดรับชมด้วยความสนุก
ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่รับชมคลิปนี้ด้วยนะครับวันนี้กลับมาอยู่กันในเกมสงกรานต์ของค่าย พีจี อีกแล้วนะครับ Songkran Splash นะเกมใหม่ล่าสุดของค่าย พีจี เลยนะเพื่อนๆจัดไปวันนี้มาในทุนหนาหน่อยครับ 1,000 บาทเปิดกันไปมาละ10 บาทก่อนละกันครับ30 ไม้นะจัดไป เทอร์โบไปเลยครับ ดูซิวันนี้จะได้ตังค์กลับไปเที่ยวหรือเปล่าครับมา อันนี้เป็นเบิ้ลนะรอบที่2ของผมนะยังติดใจอยู่ครับกับคูณของเขานะ เดือดๆเลย ดูซิครั้งนี้จะมาบวกอีกหรือเปล่า โอเค สงกรานต์มาทั้งทีน่าจะแจกตังค์ไปเที่ยวกันหน่อยนะ โอเคสวยครับตัวผู้ชายแพงมากนะ สวย 1,200 แตกครับ โอเค โอ้โหคูณ18ต่อ เอาดิ10มา ไม่มาแล้วนะ แต่จบตรงนี้ถือว่าสวยครับ เยอะมากครับ 1,400 ครับเอาเว้ย ไปเว้ยไปเว้ย มาแว่นมา ไป โอเค สวยงาม คูณ2ไป ยังอยู่ครับยังอยู่โอเคยังอยู่ครับจัดไปคูณ5สวย ไปต่อแว่นตากันฝุ่นคูณ8ไปดิ โอ้โหไหลสวยๆนะจังหวะนี้300กว่าบาทครับ ต้องอย่างนั้น ต้องอย่างนั้นครับ โอเค9ทั้งกระดานนะ แล้วอะไรจะเรียกตัวอะไรห่วงยางแล้วกันนะห่วงยางมาสวย แล้วยังคอมโบต่อนะขอผู้ชายครับขอผู้ชายมาตัวผู้ชายมา โอ้โหห่วงยางยังมาอยู่ครับ ถ้าตัวผู้ชายมานี่เกิดเลย ไม่มาครับ ตัวนี้แพงสุดแล้วนะ254 บาทครับไปกันต่อนะโอ้โห มาแล้วกำไรมาแล้ว 2,000 ครับ เล่นทุนเยอะก็มีโอกาสได้เยอะครับเพื่อนๆโอ้โหเรียบร้อยคูณ8ไปดิ ดอกนี้รู้เรื่องนะ เยอะครับดอกนี้เยอะครับบอกเลยว่าเยอะ สุดๆไปเลย โอเค scatter จะเข้าบ้างหรือเปล่าอ่ะอยากได้จัง มา โอเค ไปกันต่อ9มาคูณ6ครับ สวย ตัวผู้ชายโอ้โหเสียดายครับ อีก2แถวเอง ไม่งั้นน่ะลากเลยอะ แต่ไม่มีวายนะเกมนี้ที่ผมสังเกตไม่มีวายเอ้า อะไรครับเนี่ยมันคืออะไรอะ เอ้า คืออะไรอะ เฮ้ยไม่เคยได้เลยเพื่อนคืออะไรอะ เฮ้ย คืออะไรโบนัสเหรอ ไม่รู้อะของฟรีเอาหมดแหละบอลลูนมาสวย โอ้โหไปต่อครับคุณ เอา แล้วขอตัดคลิปสักครู่นะเพื่อนๆอะไรครับเนี่ย
1 hour later.
เอากลับมาแล้วครับมันรีแล้วหายไปเลยครับโอเคเอาใหม่นะเพื่อนๆต่อกันเลยครับจากเมื่อกี้ ไป อะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย จัดไปเบอร์ผู้ชายมาต่อครับ สวย โอเค จบซะแล้วโอ้โหน่าเสียดายครับ203 บาทนะ โอ้โหแต่ผมดูทรงแล้วจะจบไม้ละ10เหรอไม่เอาดีกว่าครับเปลี่ยนดีกว่าเพิ่มไม้กันดีกว่าเพื่อน ไม้ละ20ดีกว่ามา เอมาครับสวยทางกระดาษหรือเปล่าแว่นโอ้โห ดอกนี้ยับ โอ้โห810 บาท โคตรเอา โคตรเดือดอะบอกเลย
สุดๆไปเลย
มาละ30สัก10ไม้ครับก่อนจากมา เทอร์โบ โอเค มาแล้ว30นะ โอ้โห15 บาท สวยขันมาจังหวะนี้45 บาทครับแล้วไปต่อหรือเปล่าเงียบไปแล้ว พอมาแล้ว30เงียบมากเลยเพื่อนๆ แต่กำไรมา 4,000 แล้วนะตอนนี้กำไรเยอะมากครับ คูณ8ไปดิ มองจากกำไรโดยรวมนะตอนนี้เรามองจากกำไรโดยรวมครับ โอ้เที่ยวได้หลายวันแล้วเท่านี้ จัดไป 1,000ครับ สวยๆโอเคโอเค โอเคโอ้โห scatter เข้าดอกสุดท้ายพอดีนะเพื่อนๆแจ่มๆเลย โอเคไปครับ11หมุนครับมา11หมุน11หมุน โอ้โหแล้ว scatter จะเบิ้ลหรือเปล่า เบิ้ลไปดีถ้าเบิ้ลก็บวกไปอีกนะ ไม่มาครับ โอเคไปครับ โอ้โหตัวผู้ชายมาโคตรแพงผมบอกเลย 2,000 แตกโอ้โห รู้เรื่องครับ โคตรแพงอ่ะตัวผู้ชายอ่ะ คูณ19ไปดิ รู้เรื่องหน่มเบื้องครับ 2,341 บาทนะโอ้โห ยับว่ะ ถึงหมื่นหรือเปล่าเรามาลุ้นกันนะ แต่รู้แค่ว่ามีตังค์เที่ยวแล้วล่ะจังหวะเนี้ยโอ้โหรู้เรื่อง รู้เรื่องครับหมื่นแตกไปดิ หมื่นแตกไปดิสวยๆเลยเพื่อน แจมๆ5,562 บาทครับโอ้โห โคตรเอา ผมบอกเลยว่าโคตรเอา 5ไม้สุดท้ายครับยังไปต่อนะคูณ38ไปดิ ยังไม่จบครับ เอาให้ถึงหมื่นไปเลยเนี่ยเอาให้ถึงหมื่นไป โหกำไรตอนนี้ 14,000 ไปแล้วนะเพื่อนๆ ใครอยากลองเล่นต้องรีบไปนะครับช่วงสงกรานต์เนี่ยผมว่ากำลังมา แล้วมันได้ feel ไง โห 1,300 ไปอีกหมื่นแตกเรียบร้อยครับ หมื่นแตกเรียบร้อยนะเพื่อนๆตอนนี้ 1,350 บาทครับ อีก3ไม้เท่านั้น คูณ49โอ้โห โดนทุกไม้จริงๆ ไปอีกครับ1,000 20,000ไปเลยแล้วกัน งานนี้ 20,000 ไปเลยแล้วกัน 20,000 ไปเลยแล้วกันโอ้โห100 กว่าบาท ยังไปต่ออยู่อีกเหรอโอ้โหโคตรเอาอ่ะ ดูคูณดิเพื่อน น่าจะมาอีกครับมาแล้วมาสุดท้ายมาสวยผมบอกแล้วว่าน่าจะมาอีกโอ้โหแล้วดูดิ ไปอีก 3,000 อ่ะ ไปอีกดิโอ้โห 20,000 ฝ่าครับแตก โอ้โห 4,500 โอ้โหรวมๆดอกนี้ไป 16,000 โคตรดุครับโอเคครับเพื่อนๆพอเท่านี้ดีกว่าผมขอถอนดีกว่านะไม่อยากเล่นต่อแล้วครับฝากไปด้วยนะถ้าใครอยากลองเล่นก็ลิงก์ใต้คลิปได้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ให้คลิปนี้ด้วยเจอกันคลิปหน้าวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ